อกันกับ part ที่ 6 แล้วอ่ะ วันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าน้องเรียนครั้งที่แล้วรู้เรื่อง <laughs> ก็จะช่วยให้ครั้งนี้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยเราจะพูดในเรื่องของรูปร่างพันธะนะครับ ให้พี่เขียนเลยรูปร่างพันธะ ซึ่งออกข้อสอบบอกเลยว่าออกแน่นอนครับ แล้วก็ออกเยอะซะด้วยสิ อ่ะมันจะเป็นรูปร่างของพันธะเคมีนะ โอเคครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะพูดในเรื่องของรูปร่างพันธะเนี่ยพี่ขอทวนหน่อยว่า การมีขั้วไม่มีขั้วมันดูยังไง เพราะว่าไอ้ตัวรูปร่างพันธะเนี่ยจะต้องใช้ความรู้ของการมีขั้วไม่มีขั้วด้วยครับ โอเคนะ ก็คือมีขั้วกับไม่มีขั้ว โอเคอ่ะพี่ขอทวนอย่างรวดเร็วเลย ตัวที่ทวนดีที่สุดอะพี่จะชอบยกตัวอย่างเป็นน้ำครับเพราะมันดูง่ายดีโอเคอ่ะสมมติว่าพี่มีน้ำเนี้ยพี่ถามว่า จะดูได้ไงว่าน้ำมีขั้วหรือไม่มีขั้ว ทำไงนะจำได้เปล่า น้องก็คือดูว่าตัวไหนเป็นอะตอมกลางถูกไหมครับซึ่งตัวอะตอมกลางก็คือตัวออกซิเจนถูกไหม โอเคออกซิเจนเป็นอะตอมกลางเนี่ยเราก็ใส่เลยครับก็คืออยู่หมู่อะไรออกซิเจนหมู่6ครับใส่ก่อนเลยครับ6ครับแล้วก็ลบกับตัวแขนของไฮโดรเจนเนอะซึ่งแขนไฮโดรเจนมี1แขนแล้วก็ มี2ตัวนะครับก็ลบกันก็เท่ากับ4แสดงว่าตัวนี้มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเท่ากับ4ตัวซึ่งอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเท่ากับ4ตัวหรือจะพูดใหม่ได้ก็คือ2คู่นั่นเองนะครับเพราะนั้นเราก็รู้แล้วว่าตัวนี้คือ polar ครับ เราจะงง polar คืออะไร polar ก็คือมีขั้วครับ โอเคแล้วถ้า non พอแล้วถ้าไม่มีขั้วล่ะไม่มีขั้วเขาจะเรียกว่า non polar ครับ non นะ non แปลว่าไม่นะ อ่ะเอาภาษาอังกฤษไปนิดนึงครับเพราะว่าข้อสอบบางทีมันออกเป็นภาษาอังกฤษไงเราน้องงงอะไรอะ polar non polar polar non polar non polar ก็คือไม่มีขั้วนั่นเอง โอเคนะครับไม่มีขั้ว ซึ่งถ้าไม่มีขั้วแสดงว่าเวลาลบกันตัวนี้จะต้องได้เป็น0ครับถึงไม่มีขั้วไม่มีขั้วแสดงว่าไม่ละลายน้ำนะโอเคนะมีขั้วก็คือละลายน้ำโอเคอีกอันนึงที่พี่อยากจะเสริมสอนเสริมแล้วก็คือคำว่าไม่มีขั้วเนี่ย มันไม่ละลายน้ำแล้วมันละลายในอะไรรู้ปะ non polar เนี่ย สรุปก็คือ non polar ก็คือไม่ละลายในน้ำครับแต่ว่ามันละลายในไขมันอันนี้จำไว้เลยนะ ละลายในไขมันหรือน้ำมันหรือละลายในตัวที่ไม่มีขั้วเหมือนกันครับ โอเคนะอ่ะส่วน polar เนี่ยก็จะละลายในตัวที่มี polar ประมาณนั้นก็คือมีขั้วก็จะละลายในมีขั้วไม่มีขั้วก็จะละลายในไม่มีขั้วนะครับโอเคนะอ่ะอันนี้พี่ทวนเร็วๆนะเพราะนั้นน้องดูในเรื่องของการ มีขั้วและไม่มีขั้วได้แล้วนะครับประมาณนั้นโอเคเราจะมาพูดในเรื่องของรูปร่างพันธะกัน โอเครูปร่างพันธะเนี่ยพี่บอกเลยว่า น้องจะต้องตั้งใจดีๆนะออกข้อสอบเยอะอ่ะ เริ่มแรกเลยในเรื่องของรูปร่างพันธะครับพี่จะเริ่มแบบ basic ง่ายๆเลยนะ ถ้ามี1พันธะจำตามพี่เลยนะ1พันธะอันนี้เป็นเริ่มต้นแบบ basic เลยนะ สมมติถ้าพันธะโคเวเลนต์ตัวนั้นเนี่ยมี1พันธะ สิ่งที่มันจะเป็นไปได้รูปร่างพันธะที่เป็นไปได้ก็คือมีแค่อันเดียวเท่านั้นครับน้องจดตามเลยนะรูปร่างพันธะถ้าโคเวเลนต์ตัวนั้นมี1พันธะสิ่งที่มันเป็นไปได้มีแค่อันเดียวเท่านั้นครับนั่นก็คือ เป็นรูปร่างแบบเส้นตรงครับ เป็นอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้วเป็นได้แค่อันเดียวเท่านั้นก็คือเป็นเส้นตรง คำถามคือแล้วรูปร่างแบบไหนที่มีพันธะเดียวยกตัวอย่างเลย ตัวนี้ครับ สังเกตดูว่าเป็นแบบ เส้นตรงถูกปะใช่ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบเส้นตรงนั่นเองครับ ทำไมอ่ะนี่ไงมีพันธะเดียว1พันธะ สรุปก็คือ1พันธะเนี่ยซึ่งตัวนี้เนี่ย1พันธะถูกไหมตัวนี้เนี่ยเวลาเราเรียกเนี่ยตัวนี้เราจะเรียกว่า มีพันธะที่เป็นแบบพันธะไม่มีขั้วนะครับพันธะไม่มีขั้ว โอเคนะทำไมถึงเรียกว่าพันธะไม่มีขั้วเพราะว่ามันเกิดจากสารธาตุสองตัวนี้ก็คือเป็นพันธะแล้วมันก็เกิดจากจำได้ไหม en หักล้างกันหมดครับสองฝั่งเพราะว่ามันเป็นธาตุเดียวกันโอเคนะตัวนี้ก็เลยจัดว่าเป็นพันธะที่ไม่มีขั้วถ้าพันธะไม่มีขั้วมันมี1พันธะครับรูปร่างมันจะเป็นแบบเส้นตรงโอเคนะกับอีกแบบหนึ่งตัวนี้HF แล้วกัน HF ตัวไฮโดรเจนกับตัวฟลูออรีนครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือมีพันธะเดียวเหมือนกันนะครับ ลองสังเกตดูนะตัวนี้ก็คือมี1พันธะเหมือนกัน นี่ไง1พันธะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพันธะที่มีขั้ว ทำไมถึงเป็นพันธะมีขั้วล่ะ เพราะว่ามันหักล้างกันไม่หมดครับถูกไหมเพราะว่าฟลูออรีนตัวนี้เนี่ย EN เยอะกว่า ถูกไหมแสดงว่าตัวอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะวิ่งมาทางฟลูออรีนเยอะ แสดงว่าเวลาเอาจริงๆอ่ะก็คือน้ำหนักมันจะไปทางฟลูออรีนเยอะครับนั่นหมายความว่าสองฝั่งไม่ balance กันเอนไปทางฟลูออรีนเยอะเพราะนั้นก็ตอบเลยว่าพันธะตัวนี้มีขั้วนั่นเองโอเคนะแต่ต่อให้มันเป็นพันธะมีขั้วมันก็ยังคงเป็นรูปร่างแบบ เส้นตรงอยู่ดีครับนั่นหมายความว่าถ้ามี1พันธะเนี่ยน้องไม่ต้องซีเรียสเลย1พันธะเนี่ยต่อให้เป็นพันธะแบบมีขั้วไม่มีขั้วรูปร่างพันธะจะมีแค่รูปแบบเดียวก็คือเป็นแบบเส้นตรงครับ จำนะโอเคนะได้นะ1พันธะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่ารูปร่างพันธะแบบเส้นตรงเนี่ยในลักษณะที่เป็นพันธะ1ขั้วเนี่ยข้อสอบก็เลยแทบไม่ออกเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เด็กไม่ได้ใช้ความรู้ในเรื่องของการดูมีขั้วไม่มีขั้วเลยเพราะว่าไงตอบมีขั้วไม่มีขั้วน้องก็ตอบอะไรเลยเส้นตรงไม่ต้องคิดอะไรเยอะถูกไหมครับ โอเคนะ ข้อสอบจะเริ่มออกข้อสอบเยอะ สองพันธะขึ้นไปครับ โอเคนะน้องจำได้แล้วนะก็คือถ้ามี1พันธะน้องตอบเลยรูปร่างพันธะเป็นแบบเส้นตรง โอเค เดี๋ยวพี่จะสรุปตอนสุดท้ายให้เราดูภาพรวมอีกรอบหนึ่งนะแล้วถ้ามี2พันธะล่ะ ถ้ามี2พันธะตัวอย่างของ2พันธะเนี่ยจะแบ่งเป็น2อันแหละครับรูปร่างพันธะจะมีทั้งหมด2แบบ มี2แบบนะ แบบที่1ครับเขาจะเรียกว่าเส้นตรงเฮ้ยเส้นตรงอีกแล้วเหรอใช่ครับเส้นตรงเหมือนเดิมก็คือเส้นตรงเหมือนเดิม ก็คือเส้นตรงเหมือนกับไอ้ที่1พันธะแหละ โอเคนะแต่ว่าสายมันจะยาวกว่าก็คือจำไว้ว่ามันคือเส้นตรงเหมือนกันครับอันที่2ครับจะรูปร่างแบบมุมงอ คุณใช่ไหมมุมงอ โอเคอ่ะมุมงอ นั่นหมายความว่าจำว่าถ้ามี2พันธะรูปร่างพันธะจะเป็นไปได้แค่2อย่างเท่านั้นก็คือเส้นตรงไม่เส้นตรงก็มุมงอครับเพราะนั้นข้อสอบจะเริ่มออกข้อสอบตั้งแต่2พันธะนะยกตัวอย่างเลยเอาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วกันโอเค ตัวนี้2พันธะไหมไหนลองดูดิ คาร์บอนมี4แขน4แขนครับออกซิเจนมี2แขนก็จับกันลักษณะที่เขาจับกันเขาจะจับกันเป็นอย่างนี้ โอเคพี่ถามว่าอันเนี้ยมี2พันธะไหมตอบเลยว่ามี2พันธะนะอันเนี้ย1พันธะอันนี้ก็อีก1พันธะรวมเป็น2พันธะนะตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า1พันธะ โอเคครับแต่ว่าเป็นพันธะชนิดไหน พันธะชนิดคู่นะโอเคปะแต่ถ้ามันเป็น ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นน้ำ อย่างเงี้ยน้ำก็กี่พันธะน้ำก็2พันธะนะครับแต่ว่าเป็นพันธะชนิดใดชนิดเดี่ยวนะโอเคนะเพราะนั้นก็คือ จำนวนพันธะครับดูว่ามันมีกี่พันธะโอเคซึ่งอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าพันธะชนิดคู่หรือว่าเรียกพันธะคู่แต่ว่าพันธะคู่ตัวนี้เนี่ยก็คือพันธะเดียวนะ นับเป็น1พันธะนะครับแต่ว่าเป็นพันธะชนิดคู่นะโอเค อ่ะนั่นหมายความว่าอันเนี้ย2พันธะครับพอ เป็น2พันธะ สิ่งที่เป็นได้ก็คือ รูปร่างของเขาจะเป็นแบบเส้นตรงหรือว่าเป็นแบบมุมงอตัวที่จะเป็นตัวแยกตัวที่จะเป็นตัวแยกนะจำไว้ว่า ก็จะใช้ในเรื่องของการมีขั้วไม่มีขั้วเข้ามาแยกครับจำไว้ว่าถ้ามีขั้วโอเคนะสมมุติถ้าไอ้ตัวนี้เนี่ย น้องคำนวณมาแล้วมันมีขั้วมันจะเป็นมุมงอครับ มุมงอเป็นมุมของการมีขั้ว แต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วปุ๊บไม่มีขั้ว จะเป็นเส้นตรงครับจำไว้เลยนะ ไม่มีขั้วจะเป็นเส้นตรง อ่ะมาดูซิแล้วตัวนี้มันได้เป็นอะไร ก็เหมือนเดิมนะ คาร์บอน4นะครับอยู่หมู่4นะมี4แขนเราเลยเป็นอะตอมกลางแน่ๆแต่ว่าอยู่หมู่4ครับลบกับตัวออกซิเจนนะครับซึ่งออกซิเจนเนี่ยมี2แขนนะครับแต่ว่ามี2ตัวลบกันเหลือ0ได้0จริงๆด้วย ถ้าเป็น0แสดงว่า non polar ครับหรือว่าไม่มีขั้วถ้าไม่มีขั้วเราก็ตอบเลยว่าตัวนี้เป็น เส้นตรงนั่นเองครับก็ใส่เลยนะตัวนี้ก็คือเป็นของเส้นตรง รูปร่างพันธะของคาร์บอนไดออกไซด์ก็เลยเป็นรูปแบบของเส้นตรงนั่นเอง โอเคนะครับอ่ะภาพที่ได้ของตัวคาร์บอนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เนี่ยต่อยืดยาวเป็นเส้นตรงเลย อย่างนี้ครับ ลองสังเกตดูว่ามันจะเหมือนกับเป็นรูปแบบของเส้นตรงเลย โอเคนะอ่ะต่อครับแล้ว มุมงอลักษณะเป็นไงมุมงอพี่ยกตัวอย่างน้ำแล้วกันง่ายๆดีH2O H2O เนี่ยเราก็หลายรอบแล้วนะมันมีขั้วแน่ๆนะพี่เขียนแล้วเลยนะมันคือ6ลบอะไร6ลบ2นะ ได้เท่ากับ4นะครับ โอเคแสดงว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยคือมีขั้วนั่นหมายความว่า ตัวน้ำของเรา อะตอมกลางขีด2อัน อ่ะสิ่งที่น้องดูก็คือน้องดูครับว่ามันมี เป็น2พันธะถูกไหมอ่ะ2พันธะถ้ามี2พันธะแสดงว่า ไม่เส้นตรงก็ต้องมุมงอแล้วล่ะวิธีจะดูว่ามันเป็นเส้นตรงหรือมุมงอเนี่ยน้องก็ต้องมาดูว่า มันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไหมสรุปก็คือมันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวถูกไหม ก็คือมีตั้ง4ตัวหรือว่ามี2คู่นั่นเองอ่ะ ปกติน้ำเนี่ยของเราก็คือเขียนงี้ถูกไหมออกซิเจนอยู่อะตอมกลางไฮโดรเจนเป็นแขนซ้ายขวานะครับมันน่าจะเป็นเส้นตรงใช่ไหม แต่ว่าประเด็นคือไม่ใช่ครับมันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ซึ่งอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยมันก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ น้องสังเกตดูนะ1ขีดก็คือ1ตัวแต่ว่ามันมี4ตัวใช่ไหมครับอันนี้พี่ก็เลยเขียนอิเล็กตรอนคู่เดียว4ตัวแต่ว่าขอจับคู่แล้วกันอันนี้คือ1คู่ อันนี้คืออีก1คู่ พอมันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอย่างนี้แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาก็คือ มันจะดันตัวไฮโดรเจนให้มัน ลงไปข้างล่างครับจากตอนแรกๆมันเป็นเส้นตรงอย่างนี้พอมันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยอิเล็กตรอนมันก็เลยเบียดครับพอเบียดปุ๊บแขนน่ะจากที่มันเป็นมุมเส้นตรงใช่ไหม มันก็เลยงอครับเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่ามุมงอเนี่ยงอลงมานิดนึงแท้จากจริงๆมันควรจะเป็นเส้นตรงเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นงออย่างนี้เลย เพราะว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเป็นตัวดันครับโอเคเพราะนั้นอันนี้คือภาพของน้ำนะ น้ำก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะเป็นมุมงอนั่นเองโอเคแล้วมีตัวไหนอีกบ้างที่เป็นมุมงอที่ข้อสอบออกเยอะๆครับ ตัวที่ข้อสอบออกเยอะๆนะพี่ไล่เลยนะก็คือมีตัวน้ำแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ H2S ตัวนี้จะคล้ายๆกับน้ำเลย โอเคนะอันนี้น้องก็รู้อยู่แล้วอันนี้ไปไวเลยนะโอเคตัวนี้ก็เป็น6นะครับลบอะไรลบ2นะเท่ากับ4ใช่โอเคแสดงว่าตัวนี้เนี่ยมี2พันธะเหมือนกันก็คือซัลเฟอร์เป็นอะตอมกลางนะ มี2แขนนะครับแล้วก็ตัวไฮโดรเจน เป็นลักษณะอย่างนี้ ที่มันต้องงอเพราะว่ามันก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวทั้งหมด2คู่เหมือนกันครับอย่างนี้โอเคมันก็เลยดันออกมาเป็นมุมงอนั่นหมายความว่าตัวนี้ก็คือเป็นมุมงอเหมือนกัน โอเคนะเพราะนั้นสรุปนะครับสรุปก็คือ การที่เราจะดูว่ามันมีกี่พันธะให้น้องดูอะตอมกลาง ถ้าอะตอมกลางมี4แขนส่วนใหญ่จะเป็นแบบ4พันธะแล้วก็ดูด้วยว่ามันต่อกันยังไงครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย อะตอมกลางใช่ไหมมี2แขน ต่อกับไฮโดรเจน2ตัวเนี่ยน้องก็นับได้เลยเนี่ยมัน2พันธะเนี่ยพันธะที่1พันธะที่2โอเคนะครับพอเรารู้แล้วมันเป็นแบบ2พันธะเราก็มาดูต่อครับว่ามันมีขั้วหรือไม่มีขั้วถ้ามันมีขั้วเราก็ตอบเลยว่ามุมงอถ้ามันไม่มีขั้วน้องก็ตอบเป็นเส้นตรงโอเคนะจำได้ไหมมุมงอ แรงระหว่างขั้วหรือว่าไฮโดรเจนบอนด์คำตอบก็คือเป็นแรงระหว่างขั้วนะแต่ว่าถ้ามันมีไฮโดรเจนบอนด์โดยที่มีตัวไฮโดรเจนจับกับ FON ก็จะกลายเป็นแรง ไฮโดรเจนบอนด์นะครับประมาณนั้นโอเคเพราะฉะนั้นตัวคำว่ามุมงอเนี่ยก็คือ เป็นไปได้ทางไฮโดรเจนบอนด์หรือว่าเป็นแรงระหว่างขั้วโอเคนะอันนี้ไม่งงนะอันนี้คลิปที่แล้วพี่พูดไปชัดแล้วนะครับโอเคส่วนเส้นตรงแน่นอนครับเป็นแรงลอนดอนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีขั้วนั่นเอง เพราะนั้นผ่านนะครับ2พันธะโอเคนะมันมีทั้งหมด6พันธะนะอันนี้พี่พูด <laughs> รอไว้ก่อนเลยโอเคเดี๋ยวจะสรุปภาพรวมทั้งหมดให้เราดูอีกเป็นภาพรวมอีกทีหนึ่ง โอเคนะอ่ะวันนี้เราจะมารูปร่างพันธะรัวๆเลย อ่ะจดครับต่อไป3พันธะ ถ้าเป็นแบบ3พันธะ2พันธะมีเส้นตรงกับมุมงอนะ1พันธะเป็นเส้นตรงล้วนๆ3พันธะเนี่ยเขาจะเรียกว่าชื่อมันจะเริ่มเท่แล้วครับ เขาจะเรียกว่าสามเหลี่ยมแบนราบครับ พี่ขอว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะอ่านว่าสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยมแบนราบ สัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมแบนราบจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับสัญลักษณ์ของเขา นี่คล้ายๆเครื่องหมายเบน <laughs> โอเคเป็นไงนะอันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมแบนราบ โอเคนะ เพราะฉะนั้นรูปร่างพันธะของตัวที่มี3ขาหรือว่ามี3พันธะเนี่ยเขาจะเรียกว่า มีสามเหลี่ยมแบนราบหรือ อีกอันหนึ่งเขาจะเรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับจะเริ่มยากแล้วเห็นไหมชื่อเริ่มยากๆแล้ว อ่ะตัวนี้อ่านว่าพีระมิดนะครับ โอเค พีระมิดฐานสามเหลี่ยมอ่ะคำว่าสามเหลี่ยมพี่ขอใช้คำว่าสามเหลี่ยมเป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมแทนนะ โอเคหลักการก็เหมือนเดิมครับสามเหลี่ยมแบนราบก็คือเป็นพวกที่ไม่มีขั้วครับ ก็คือเอาง่ายคือน้องรู้ว่ามีพันธะ3ถูกไหมพันธะ3ได้เสร็จแล้วปุ๊บน้องก็ไปดูว่าไปดูว่ามันมี3พันธะแล้วไปดูต่อว่ามันมีขั้วหรือไม่มีขั้วครับถ้าไม่มีขั้วก็เป็นสามเหลี่ยมแบนราบ ถ้ามีขั้ว ก็จะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับนี่คือมีขั้วนะ รูปร่างของพีระมิดฐานสามเหลี่ยมจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้3อันแล้วก็มี อย่างนี้1อันครับหรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ หนึ่งตัวก็ได้โอเคนะจะมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวเป็น1คู่หรือว่าจะมีแค่1ตัวก็ได้ถ้า1ตัวก็จะเป็นแบบเนี้ยก็คือมีตอนแค่ตัวเดียว โอเคนะอ่ะพี่ว่าเป็นแบบคู่แล้วกันโอเคเป็นอย่างนี้ ตัวอย่างคือยังไงอ่ะตัวอย่างยกตัวอย่างเลยแล้วกันNH3 แอมโมเนียแล้วกันโอเคครับ NH3 พี่ถามว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือน้องลองวาดก่อนครับว่ามันมีกี่พันธะ ก็ไนโตรเจนมี3แขนใช่ไหมก็ใส่แล้ว3แขนไฮโดรเจนเนี่ยมีแขนเดียว มันน่าจะต่ออย่างนี้นะ โอเคนะครับมันน่าจะต่ออย่างนี้โอเคเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนต่อกับพวกนี้ปุ๊บโอเค สิ่งที่เรานับได้รู้ว่าเอ้ยมัน3พันธะแน่นอนเนี่ย นับเลยครับ1พันธะ2พันธะ3พันธะโอเค3พันธะแสดงว่า3พันธะสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบไม่ก็พีระมิดฐานสามเหลี่ยมเนอะตัวที่จะแยกว่าเป็นตัวไหนก็คือดูว่ามันมีขั้วไหมนั่นหมายความว่าความรู้ในการดูขั้วมีขั้วไม่มีขั้วเข้ามาอีกแล้วตัวนี้มีขั้วไหม ดูเลยครับ ไนโตรเจนเนี่ยอยู่หมู่อะไรหมู่5ใช่ไหมใส่เลยครับเพราะว่าเป็นอะตอมกลางเลยมี3แขนแล้วก็ลบกับอะไร ลบกับไฮโดรเจนซึ่งมี1แขนแต่ว่ามีกี่ตัว3ตัวลบกันเหลืออะไร2อ่ะเจอครับแสดงว่าลบกันไม่เหลือ0แสดงว่าตอบแล้วว่าตัวไนโตรเจนของเราตัวนี้เนี่ยจะเป็น พีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับง่ายไหม ไม่ง่ายเลยใช่ไหม <laughs> ง่ายเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็ง่ายเองนะครับประมาณนั้นโอเคก็คือจะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมเลย ภาพการวาดของเราจะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวพี่วาดให้ดูนะโอเคสมมุติถ้าเขาให้วาดภาพจริงๆจะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่ะก็คือมีไนโตรเจนเป็นตัวอะตอมกลางถูกไหมครับโอเคแล้วก็จะมีตัว ไฮโดรเจน3ตัวเป็นอย่างนี้ พี่วาดเลยนะไฮโดรเจน3ตัว โอเคเป็นอย่างนี้แต่ว่าข้างบนเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว2ตัวครับถูกไหมดันอยู่มันก็เลยลงมาอย่างนี้อ่ะอันนี้คือจะเป็นภาพของเราก็คือสังเกตดูว่า มี3พันธะก็คือ3แขนก็ได้จำง่ายๆโอเคครับได้แล้ว1ตัวประมาณนั้นอ่ะซึ่งตัวนี้ก็คือออกเยอะนะหรือว่าเป็น PCl 5 PCl 6 อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวลองอีกตัวแล้วกันโอเคครับอ่ะ นั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยตัวที่จะใช้ได้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวไนโตรเจนเนี่ย คู่ของมันเนี่ยก็คือจะเป็นตัว P นะ โอเคครับP อาจจะเป็น PCl 3ก็ได้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือจัดว่าเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมเหมือนกันนะถ้าน้องไปเขียนดูก็คือจะรู้ว่ามันมี3แขนแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว เหมือนกันนะครับอ่ะมาลองอีกตัวหนึ่งแล้วกันโอเคสมมุติว่าพี่เอาตัว P เหมือนเดิมครับ นะ PF 5ครับPF 5ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาเอาเป็น ตัวเป็นN เดี๋ยวพี่เอาตัวอะไรดีนะ พี่เอาเป็น N ไอตัวพีระมิดฐานสามเหลี่ยมเอาเป็น ตัวธาตุที่มี3ตัว Al 3แล้วกันนะ เอาเป็นตัว BCl 3แล้วกันอ่ะตัวนี้ โอเค BCl 3โอเคครับโบรอนเนี่ยอยู่หมู่3เนอะ จริงๆตัวโบรอนเนี่ยมันกึ่งๆนะมันจะกึ่งๆโลหะกึ่งๆอโลหะนะครับประมาณนี้อันนี้พี่พูดในกรณีที่มันเป็นอโลหะกันนะ โอเคนะครับ ซึ่ง หมู่3เนี่ย ก็มี3แขนอ่ะก็ใส่ไป3ครับแล้วก็ลบ3ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ โอเคซึ่งไอ้ตัวนี้เขาจะเรียกว่าสามเหลี่ยมแบนล่ามนะครับลบกันเหลือ0นะโอเคนะเพราะว่าตัวนี้อยู่หมู่3แล้วก็ตัวนี้มี1แขนแล้วก็มี3ตัว โอเคอ่ะ ได้เป็นประมาณนี้โอเคลักษณะของภาพที่ได้เนี่ยก็คือมันจะเป็น3แขนอย่างนี้อ่ะ แล้วก็ Cl 3 ตัวนะครับ ประมาณนี้ โอเค อย่างนี้ พอมันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันหักล้างกันหมดเนี่ย มันจะกลายเป็น สามเหลี่ยมแบนราบครับ เพราะว่าไม่มีขั้วไง เอาง่ายๆคือ ถ้าหาแล้วมันไม่มีสองคู่เดียวก็คือไม่มีขั้ว ลักษณะที่เขียนได้จริงๆเนี่ยก็คือเขียนเป็นตัวนี้ ตัว B นะ แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็เป็นตัว Cl นะ ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเหมือนกับตัวสามเหลี่ยมอย่างนี้เลย เครื่องหมายเบนซ์ โอเคนะซึ่ง การเขียนตัวสามเหลี่ยมแบนราบเนี่ยจะเขียนแบบนี้นั่นเอง นั่นหมายความว่า สรุปก็คือวิธีการดูง่ายๆก็คือน้องดูว่ามันตัวไหนมี3แขน โอเคนะครับ มี3แขน พอมี3แขนเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้ามันหักล้างกันหมดก็ตอบเลยว่าเป็นสามเหลี่ยมแบนราบ โอเคนะสามเหลี่ยมแบนราบเนี่ย อีกอันนึงที่มันสามารถเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือไอ้พวกที่มีประจุเหมือนกันครับยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างพี่ยกตัวอย่างตัวนี้ NO3 ไอ้ตัวโบรอนพี่อาจจะยกตัวอย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีความเป็นไอออนิกด้วย พี่เอาเป็นสามเหลี่ยมแบนราบใหม่คือเป็นตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบเข้าไปด้วย โอเค น้องอาจจะยังไม่เคยเห็นแบบที่มันเป็นเครื่องหมายลบ วิธีการทำก็จะคล้ายๆกันนะ โอเค ซึ่งตัวไนโตรเจนตัวนี้ ตัว N ตัวนี้เนี่ย ตัว N ตัวนี้นะครับ เวลาเราแตกออกมาเนี่ยก็คือ N เนี่ยอยู่หมู่อะไร หมู่5เนอะ ก็ใส่เลยครับ5แล้วก็ลบกับออกซิเจนนะ ออกซิเจนเนี่ยมี2แขน โอเคนะครับ แต่ว่ามี3ตัว โอเคนะมันจะกลายเป็น6นะ ประมาณนั้นครับ6โอเค2แขนแล้วก็เป็น6ซึ่ง2แขนแล้วก็เป็นตัว6เนี่ย เวลามันมีประจุลบเข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ย ก็คือมันเหมือนกับว่า มันจะบวกไปอีก1ครับ ประจุลบตรงนี้นะ มันจะบวกไปอีก1แล้วก็จะเท่ากับ โอเค ถ้าตรงนี้เป็น2ลบ ตัวนี้จะบวก2นะ ยกตัวอย่างเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็น2ลบ ตัวนี้จะบวก2ก็คือเอาง่ายคือไอ้ตัวนี้ได้เป็น6ก่อน ถูกไหม มันจะกลายเป็น5ลบ6นะครับ เสร็จแล้วก็คือจะบวกด้วย1เพราะว่าตัวนี้เป็นลบเดียว แต่ถ้าตัวนี้มันเป็น2ลบ ตัวนี้ก็จะไปบวก2ลบ โอเคนะ แล้วเราซิถ้าตัวนี้เป็นบวกล่ะ ถ้าตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวก ถ้าประจุตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก ตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายลบแทน โอเคนะ ประมาณนั้นนะ ก็หลักการก็ไม่ยากก็แค่เติมเข้าไปนะครับ โอเคตัวนี้เนื่องจากตัวนี้มันเป็นลบเดียว พี่ก็เลยบวก1เข้าไป โอเคเวลารวมกันเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะได้เป็น0พอดีครับ นั่นหมายความว่าอิเล็กตรอนเนี่ยจะไม่เหลือนะ มันก็คือ5ลบ6บวก1ก็ได้เป็น0นะครับพอเราไม่ได้ตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ ตัวนี้สิ่งที่ได้มาก็คือจะเป็นรูปร่างของสามเหลี่ยมแบนราบแบบนี้ โอเคนะ โดยที่มีไนโตรเจนเนี่ยเป็นตัวกลาง โอเคนะครับ แล้วก็จะมีออกซิเจนอยู่ที่ ปลายทั้ง3ด้าน โอเคนะอ่ะประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีตัว coordinate เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยนะประมาณนั้นโอเคอ่ะประมาณนี้ก็จำไว้ว่าสามเหลี่ยมแบนราบจำง่ายๆเลยคือ มี3แขนแต่ว่ามันจะไม่มีขั้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบพีระมิดฐานสามเหลี่ยมก็คือ มันจะมีขั้วเองก็คือมี3แขนแล้วก็มีขั้วนะครับลักษณะก็คือตัวที่ออกข้อสอบเยอะเนี่ยก็คือมีแอมโมเนีย PCl3 อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คืออาจจะเป็นตัวนี้อาจจะ ส่วนใหญ่อ่ะพี่เขียนตัวอย่างแล้วกันอ่ะจะเป็น NO3 อะไรอย่างงี้ครับ ที่เป็นตัวอย่างของตัวพีระมิดสามเหลี่ยมนะประมาณนั้นโอเคสามเหลี่ยมแบนราบ โอเคเพราะนั้นจำว่า พันธะที่มีแบบ3พันธะเป็นไปได้2แบบสามเหลี่ยมแบนราบกับพีระมิดฐานสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแบนราบก็คือจะไม่มีขั้วนะครับก็คือคำนวณมาแล้วไม่มีขั้วส่วนพีระมิดฐานสามเหลี่ยมก็คือเหลือขั้วอย่างต่ำ1ตัวนะครับ